นี้
จมูกใช่ไหม
มาเยี่ยมข้าวหอมที่โรงพยาบาลแอดมิดนะคะ
ปั่นจมูกใช่ไหมปั่นยังไงนะ ปั่นยังไงนะ
เช็คโควิดเหรอ
โทรศัพท์เหรอ
โทรศัพท์เจ๊
ทำอะไรบ้างนะ
เสียงอืดอืดไม่รู้เสียงอะไร
ข้าวหอมแก้วแขนเป็นไรทำไมเขาพันไว้อย่างนั้นอ่ะ
ไม่ใช่หรอ
เสียงอะไรอืดอืด
เขาบอกมาพูดสิเขาอุตส่าห์มาดูไม่เห็นจะพูดกับเขาเลย
ฮะ แขนเป็นอะไร
อ่ะไม่ต้องมาแล้วนะวันหลัง
เขาต้องตัดแขนไหมน่ะ
ไม่ได้ตา
เอาแล้วทำไมเขาถึงพัน
จีน้ำเกลือ
อ๋อ
อืมโหรู้เรื่องเลย
ที่แท้เป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นฉีดน้ำเกลือนี่เองนึกว่าเขาต้องตัดแขนซะอีก ไม่ตัดเนาะ ตัดหรือเปล่า อ๋อโล่งอก
แต่ว่าก็อยากกินนิ้วก้อยอยู่
น่ากินนะนิ้วอ่ะ
เอาไปทอด แทนตีนไก่นะนะใส่ส้มตำ
ข้าวหอมชอบอ่ะ ข้าวหอมชอบไหมตีนไก่อ่ะ
นี่ไงอืดอืดอืด
โทรศัพท์ค่ะ
ไม่รู้
น้าเอาโทรศัพท์มาให้ข้าวหอมตั้งสามเครื่อง
ในนี้เหรอ โทรศัพท์เครื่องอะไรนี้ไม่ใช้ไม่ได้เนี่ยพังแล้วเนี่ย เอาไปให้ช่างดูช่างก็บอกเปิดไม่ได้แล้วเนี่ย พวกมึงเอามาเยอะแยะเนี่ยเอา
หนักมากเลยนมอ่ะฉันบอกให้เอามา เนี่ยเดี๋ยวพี่ไรบอกว่ามันกินวันละสามกล่อง เจ้า
จะบอกว่าเขาไม่ให้กิน
ข้าวหอม
มันท้องเสียไง พ่อมันกินนมหน้าทีวีแน่ๆเลย เอ้ยไม่ใช่กินไอ้น้ำส้มอ่ะ แฟนตา
เห็นมีเด็กซ่อนยาไว้ด้วยนะ
เออหาอยู่มันอยู่ไหนวะมันก็บอกว่ามัน
มันเอาไปซ่อน
จำไม่ได้จำไม่ได้ เอาไว้ไหน
ไม่รู้
หนูบอกแม่มา
ซ่อนไว้ตรงผ้าม่าน มันฉลาด ตอนนั้นน่ะพี่รัฐจะอาบน้ำให้มัน
อืม
แล้วก็มันก็แกล้งร้องไห้แล้วพี่รัฐก็เลยกลับไปเอาอะไรนะ
อืม
จะฉีกจมูกไง
เออจะฉีดจมูกแล้วมันก็พี่รัฐไปเอาอะไรสักอย่างแล้วมันก็ทำแบบเนี้ย
อืม
<laughs> แต่เขาไปเอาอุปกรณ์ พี่รัฐไปเห็นพอดีแล้วก็ไปเก็บ
ไอ้รัน ไอ้รันเล่าให้ฟังอยู่มันร้ายคนนี้มันร้าย
อ๋อ
เวลาร้องไห้ถึงไม่ค่อยอยากเชื่อแล้วไง
โอ้ยเมื่อเช้านี้
ร้องไห้โกหกหรือเปล่า
มันทำอะไรรู้ไหม แม่หนูเดินไม่ได้เลยหนูเดินแบบนี้ไม่ได้หนูเดินแบบนี้
แล้วไง
เดินไม่ได้
โอ้
เดินไปโรงเรียนแต่เดินไม่ได้
ย ไปไม่ได้เลยเหรอลูก
เออ
ไม่น่าเราต้องเข้าโรงพยาบาลเลย
ตอนกลางวันมันซ่า
เดินไม่ได้เลยตอนเช้าไปโรงเรียน
อืม
หลับเลยหลับเลยพักผ่อน
ลิงเอาลิงมาให้ดีใจไหมเนี่ย
เข้า
ลิงมันบอกคิดถึงข้าวหอมไงเอาไปด้วยเอาไปด้วยอย่างเงี้ย ข้าวหอมบ๊ายบายก่อนจะปิดคลิปแล้ว ห่วย
ด้วย
ฝากหน่อยฝากอะไร
กดอะไร
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องข้าวหอมด้วยค่ะ
โอเค
โอ้ย